สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องผลลัพธ์ของแรงใน 3 มิตินะครับ ผลลัพธ์ของแรงใน 3 มิติสามารถทำได้โดยใช้วิธีเดียวกับการหาผลลัพธ์ของแรงใน 2 มิติ นะครับ ใช้วิธีการหาผลลัพธ์โดยใช้หลักการของแรงแล้วก็คู่ควบ นะครับ จากรูปนะฮะมีแรงกระทำกับวัตถุในทิศต่างๆนะครับใน 3 มิติคือ F1 F2 F3 นะครับ เราทำการย้ายแรงทุกแรงนะครับเข้ามาที่จุด O นะครับ การย้ายแรงเนี่ย การย้ายแรง F1 จะทำให้เกิดโมเมนต์ M1 ย้ายแรง F2 ก็ทำให้เกิดโมเมนต์ M2 ย้ายแรง F3 ก็ทำให้เกิดโมเมนต์ M3 นะครับ แล้วก็รวมเอาโมเมนต์ทั้งหมดเป็นโมเมนต์เดียวคือโมเมนต์ M แล้วก็รวมเอาแรงทั้งหมดเป็นแรงเดียวคือแรงลัพธ์ R นะครับ R เท่ากับ summation ของ F M เท่ากับ summation ของ R cross F นะครับ หากต้องการหาองค์ประกอบของแรงและคู่ควบลัพธ์ในพิกัดฉากเราสามารถทำได้โดย Rx นะครับเท่ากับ summation ของ Fx Ry เท่ากับ summation ของ Fy Rz เท่ากับ summation ของ Fz นะครับ ขนาดของ R เท่ากับ square root summation ของ fx กำลังสองบวก summation ของ fy กำลังสองบวก summation ของ fz กำลังสอง คู่ควบก็เหมือนกันนะครับ mx เท่ากับ r cross f นะครับห้อย x ก็คือในแนวแกน x นะครับ my ก็คือโมเมนต์รอบแกน y นะครับเท่ากับ r cross f ในแนวแกน y นะครับ mz หรือโมเมนต์รอบแกน z นะครับก็เท่ากับ r cross f ในแนวแกน z นะครับ m ขนาดของ m ขนาดของโมเมนต์นะครับจะเท่ากับ square root mx กำลังสองบวก my กำลังสองบวก mz กำลังสองนะครับผลลัพธ์ของแรงเนี่ยจะ มีกรณีต่างๆ 3 กรณีก็คือกรณีที่1เนี่ยแรงกระทำจุดเดียวกัน นะครับเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า concurrent force นะครับสามารถหาแรงลัพธ์ได้เลย โดยการรวมแรงเข้าด้วยกันนะครับ กรณีนี้จะไม่เกิด คู่ควบนะครับจะไม่เกิด couple กรณีที่2เนี่ยก็คือแรงขนานแรงกระทำขนานกันนะครับ parallel force นะครับเราสามารถหาแรงลัพธ์จากผลรวมของแรงทั้งหมดได้นะครับ ส่วนตำแหน่งการกระทำของแรงเนี่ยจะได้จากหลักการของโมเมนต์ นะครับดูในตัวอย่างได้นะครับ และกรณีที่ 3 ก็คือแรงกระทำบนระนาบเดียวกัน นะครับ coplanar force นะครับซึ่งก็คือ เรื่องของแรงลัพธ์รวมใน ระนาบ 2 มิตินะครับในระบบ 2 มิตินะครับ เรื่องต่อไปนะครับ wrench นะครับ wrench resultant นะครับก็คือเมื่อ เวกเตอร์ นะครับเมื่อเวกเตอร์ของคู่ควบมีทิศขนานกับแรงนะครับเราเรียกระบบของแรงนี้แบบนี้ว่า wrench resultant นะครับ wrench ก็คือ ประแจนะครับประแจ โอเคซึ่ง wrench resultant force นะครับจะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ positive wrench นะครับก็คือแรงและคู่ควบมีทิศทางเดียวกัน นะครับ negative wrench นะครับก็คือแรงและคู่ควบมีทิศตรงกันข้าม นะครับ ตัวอย่างหนึ่งของ positive wrench ก็คือการที่เราขันสกรูนะครับการที่เราเอา screwdriver นะครับหรือไขควงขันตัวสกรูนะครับ โดยทั่วไปนะครับในระบบแรง3มิติเนี่ยสามารถแทน แรง wrench นะครับเพียง1คู่เท่านั้นนะครับด้วยวิธีการลดรูปซึ่งวิธีการลดรูปมีขั้นตอนดังนี้นะครับสมมุติว่าเรามีแรงรับ รวม R นะครับมีโมเมนต์รวม M นะครับการหาผล เราจะแยก โมเมนต์นะครับแยกคู่ควบเนี่ยออกเป็น2องค์ประกอบก็คือองค์ประกอบตามแนว R นะครับองค์ประกอบตามแนวแรงรับ R กับองค์ประกอบที่ตั้งฉากกับ plane คือ M1 กับ M2 นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ลดรูปตัว M2 นะครับโมเมนต์ที่ ตั้งฉากกับ plane เนี่ยลดรูปตัวโมเมนต์ที่ตั้งฉากกับ plane เนี่ย ให้เป็นการย้ายตำแหน่ง ของ แรงลัพธ์ R นะครับให้เป็นการย้ายตำแหน่งของแรงลัพธ์ R ซึ่งตำแหน่งหาได้ยังไงตำแหน่งก็คือ d นะครับเท่ากับ m2 ส่วน r นะครับเราก็จะได้ couple มา1คู่นะครับเราได้ couple มา1คู่จากนั้นนะครับแรง R ตัวนี้กับแรงลบ R ตัวนี้จะหักล้างกันเหลือเพียง แรงรับ R ตัวนี้ซึ่งมีระยะห่างจากจุด O เท่ากับ D นะครับ แล้วก็มี couple M1 นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราใช้วิธีนี้เราจะเหลือแรงรับ R แล้วก็ couple M1 นะครับซึ่งเป็น wrench resultant force นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเราจะทำในห้องเรียนซึ่งตัวอย่างนี้จะมีอยู่4ข้อนะครับข้อที่1นะครับข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4นะครับเราจะทำในห้องเรียนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในห้องเรียนครับแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันสวัสดีครับ